กราบนมัสการค่ะหลวงพ่อหลวงลุง พี่แสงก็เป็นอีกคนหนึ่งเนาะที่อายุงานก็ น่าจะ เกือบสามสิบปีไหมพศสามห้านะคะ ก็ปฏิบัติมาอย่างที่ทุกคนทราบก็ประมาณสิบปีได้ ช่วงแรกพี่แสงก็จะเป็นคล้ายๆพี่เมียค่ะ ไม่เชื่อ ว่าจะนำมาใช้ได้กับชีวิตประจำวันจริง ปฏิบัติมาเรื่อยๆ มันซึมซับเข้าไปในชีวิตประจำวันของเรา ในการทำงานในการใช้ชีวิตกับครอบครัว กับลูกๆ ถ้าเรากระแสดีภายในบ้านเราก็จะสงบ เย็นนะคะเมื่อก่อนพี่แสงก็จะหงุดหงิดนิดนึงเวลาเข้าบ้าน เวลาเราเหนื่อยกับงานไปเนี่ยเราก็จะ ไม่ คือใส่อารมณ์กับเขา เขาก็จะมีอารมณ์กลับมา มันก็ทำให้ความไม่สบายนะคะเกิดขึ้นกับตัวเราด้วยกับครอบครัวด้วย พอเราได้ปฏิบัติเรานิ่งขึ้น เราไม่ไป เกาะกระแสของคนที่บ้านเวลามีปากเสียงหรืออะไรกันเรานิ่ง ก็จะรู้สึกว่าเย็นลง เราจะเข้าใจเขามากขึ้น แล้วก็เราก็ รู้สึกว่าครอบครัวดีขึ้น การเรียนของลูกดีขึ้น มันรู้สึกว่าที่ผ่านมานะคะการฝึกจิต การเข้าสู่ในกระแสที่ว่าแบบว่าเวลาเรารู้สึกอะไรแล้ว ส่งกระแสให้เขาดีๆเช่นส่งไปที่บ้าน แม่น้องกับครอบครัว ฟีดแบ็กที่กลับมาก็รู้สึกสบายอะค่ะตอนนี้ก็ ความรู้สึกของพี่นะ กับการทำงานกับที่บ้าน ลูกครอบครัวดีขึ้นค่ะ ในทุกๆทุกๆสิ่งเนาะกับเพื่อนร่วมงาน กระแสของเพื่อนๆก็นิ่งขึ้น บางครั้งเราอาจจะเจอปัญหา หรือ งานที่ มันเข้ากันไม่ได้ กระแสของเพื่อนอาจจะรุนแรงแต่เราถ้าเรานิ่งเราไม่ไปเกาะแล้วเราก็ส่งกระแสดีๆไปเพื่อนก็จะซอฟต์ลง แล้วเราก็จะทำงานสำเร็จไปด้วยกันนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆ ในการฝึกจิตแล้วก็ปฏิบัติเรื่อยๆนะคะเพียรเรื่อยๆแล้วงานทุกอย่างก็จะสำเร็จด้วยดีค่ะ